เลขกันว่ามันเลขคำนวณนี่เห็นว่ามันเลขฝันนี่เลขเบิ่งในหนังสือ
โอ้เลขในหนังสือเลขในตำราเนาะค่ะ ปู่บอกนะคะ
ถ้ามันถึงมันถึงตลอดปีมันนี่ ถือเป็นปีเลย
ขันเบิ่งซื่อๆก็ได้แต่เบิ่ง ขันเบิ่งแล้วไปหยิบจับลอตเตอรี่ก็สิได้เงินนะปู่
หาเรียกแล้วก็มีโศก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิม น้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เนาะค่ะแอดก็จะมาตามต่อตัวเลขแนวทางปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ใหายวิ่ง7เนาะค่ะ กัด เข่านะคะ ปู่ใหาย97โตเน้นของปู่เลยเนาะค่ะ แต่ว่าก็ออกตัวกลับนะคะ นี่เนาะค่ะสถิติงวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะคะ สำหรับแนวทางงวดวันที่ 2 นะคะ พฤษภาคม 2567 เนาะค่ะ ปู่เพิ่นจะมีแนวทางตัวเลขตัวใด ให้ FC เดี๋ยวเรามาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ
ปล่อยต่องวด
กราบนมัสการค่ะปู่
ปูกราบนมัสการค่ะ
เจริญเจริญ
กราบนมัสการครับปู่ครับ
นี่เลขงวดวังหันเนาะนี่บ่
เขียนตาม
เลขงวดวังหัน
อยู่เทิงกระตาทั้งหมด
มี ฟังก่อนเดี๋ยว
จ้ะ
มี90 10บ่96 97 16 17บ่
งวดวังหันบ่ปูงวดวังหันมี
บางหันมัน71
จ้ะ
หลักเจ็ดมาหลักเจ็ด วันนี้ก็ได้ข้างบน71ได้หนึ่งนะ
งวดนี้ขโมยเจ็ดเนาะ
71 ห้า
งวดวังผ่านมาเข้าตรงๆเลยเนาะค่ะปูให้บนออกล่างมันมาจ้ะ
เลขเขาบางคนเขาเจ้าขอหลัก
จ้าพี่น้อง งวดที่ผ่านมา
ขอหลักก็คือหลักว่า78 79 79
79นะคะปูเพิ่นให้บนแต่ว่าออกล่าง
อันนี้ เลข53ไปฟังได้
จ้ะ
53 71 69 06 93
งวดนี้บ่ปู
งวดนี้
งวดวันที่2
วันนี้เลข3ตัวนี่618
3ตัว618เขียนมนทการเขียนไป
618 618เนี่ยเลขล่างเนี่ยเลขล่างเนี่ยมันจะมี67 1 15 37 36 95 ตุ้มเลขล่างติดล่าง
ล่าง
บนมีตัวไหนแน่ก่อนครับปู่
นี่53 นี่ 71
นี่ 53 71
นี่ 69
69
06 93
06แล้วก็ 93
0693
เลื่อนไปที่71
เปลี่ยนไปที่71
ลงกลม71รถ
วงกลม71
เลขกัน
ล่างเดี๋ยวบาทนี่ปู
เลขล่างนี่มี67มี15 37 36 95
ค่ะเด่นตัวใดจ้า
เน้น
ลงหัวจักตุ้มมือ
มองจักหัวจักตั้งแต่บนเด่น71จ้าพี่น้อง
71 71แล้ว บางหันเลขมันได้71แต่ว่าเลขนี่71มันบ่บัดนี้เลขมันอยู่97
ค่ะ
97เลยว่าเลขมันออกเรียงๆกันเรียกว่า89 79เขาจะเลยถือไปนี่เลยต้องเขียนไว้ เลขลักบางหันมันสิอยู่97 97
เขาเป็นบ่ปูว่าหั่น
มันถืออยู่ดีละ
ถือ
เดือกอยู่ที่
ให้บนออกล่างแต่ที่จริง
แต่ตัวเน้นเล่า
ตัวเน้นเลย
97
ให้บนออกล่าง
วันนี้มันนั่น
จ้า
มันได้67 15 39โอ37 36 95เลขเฉพาะติดลัง เลขทางเลข3ตัวนี่618วันนี้พันเน้นผีด้วยวันนี้ต้องใส่มี6
พอเน้นผี
วันเน้นผีมือวันนี้
<coughs> ผีมันสิบ่มาหล่อนซะบ่ปู
มันจะเป็นหลอนยังไงยังการฟันเน้นผีเป็น6รถ
บ่ เนี่ย
เขาเอิ้นว่าผีโกหก
97
แมน
ให้บนออกล่างพี่น้อง
ให้บนออกล่างเนาะแมนบ่จ้าปู เนี่ย ตัวอย่างจ้าพี่น้องนี่ตัวอย่างงวดที่ผ่านมาค่ะ ปู่เพิ่นให้บนแต่ออกล่างนะคะ บนออกล่าง ปู่เพิ่นแยกบนแยกล่างได้จ้าเนี่ย วันนี้คือเก่าแม่นว่าจ้าปู่วันนี้ก็แยกบนแยกล่างคือเก่า
แยกล่างบ่ได้
ปู่ปล่อยต่องวดเลยนะคะพี่น้อง ต่องวดทันที
บ่หมายถึงว่า ซุ่มเขาเจ้าซื้อกลับไปกลับมากับมี
จ้า
53แต่ตัวลักลอยมา6มา6 53บ่เขียน53สินะ บัดนี้มันติดรางเด้ข้าง ซุ่มเนี่ยมันติดรางเด้
ปูอันงวดนี้ออกวันที่ใดกว่าจ้าเลข
67นี่ วันที่2
วันที่2
2วันพฤหัส
เลขออกวันที่2
เพราะว่าวันที่1เป็นวันแรงงานเนาะจ้ะ มันก็เลยเลื่อนไปวันที่2
ก็บ่ได้ไปบ้านในเบื้องแรกวันนี้ เลขวันมันสลบเลยเลขวันมันสิติดกับถ้ามันเป็นลักษณะนี้มันจะออกคล้ายๆกันเด้ อันเป็น69 69 68หรือ86ทีนะ
ค่ะ
มันจำบ่ได้ บางหามันออกตรงๆอยู่ด้วยบาง เพราะว่าเลขนี่
เอากระดาษนะ
71 67
เอามา เขียน อ้าวปู มีตัวไหนแน่ก่อปู FC เขามาที่หลังค่ะมี วิ่งตัวไหนก่อค่ะ
เลขข้างบนให้ข้างล่างนะ
วิ่งค่ะเลขวิ่ง
เลขวิ่ง 6มันได้6 7
วิ่ง6กับ7บ่
เน้นไปที่6มันมาขับปู
วิ่ง6กับ7 3ตัวตัวไหนจับปู
618
618 3ตัว618
แยกเอาไล่2ตัวกันมันจังบ่ฮู้
ค่ะ
53
53นี่บนแม่นบ่ปู บนก้อนแม่นบ่
บน 71
บน53
7 71
71
69
69
06
06
93
93
เลขบนพวกนี้
บน
ข้างล่างมี67
ล่างเดี๋ยวบัดนี้จ้า ล่าง
67
67
15
15
37
37
36ข้างล่างนี่ไปที่36กับ95
36 ล่าง36กับ95
บัว36ตัวเน้นมัน ลืมบ่ได้วงไปมันลืม
36 กับ 95
เอา ปู อันนี้คือมี69
ตัวไหน
ก็มี69จ้ะบน
ล่างไหมโอ้บนบ่โอ้บนโอ้ขะหน่อย
จ้ะ
69ยังไง 690 693บ่บน
ขะหน่อยผิด
ค่ะ
จ้ะ อ้าวบน
ชุดก่อนมัน90มันรู้เทิงกันด้วยนะ เลขชุดนี่มันสิมี06 93ด้วย
ค่ะ
ข้างบนนะ
ค่ะ
06 93 71คนดิ
บนปูเน้น71เนาะจ้ะตัวที่ปูเด่นให้
17 เพิ่ม71
จ้ะ
บน 71
ข้างบน 71ไปหาซื้อรถ
71ไปหาซื้อรถว่าสั่นจ้ะ
ข้างล่างให้ไปยิบจับลอตเตอรี่ตัวใดครับปูเลขท้าย2ตัว
ข้างล่างนี่มี36
36อ้าว
36 37นี่
5 3 7 3 6
มันขึ้นมันลงเลขมันขึ้นมันลงคือเด้
มันขึ้นมันลง เอาวิ่งเอาค่ะปูธุดงค์ปลดหนี้งวดประจำวันที่2พฤษภาคม2567วิ่ง บนวิ่ง6กับ7เด่นไปที่6แม่นบ่ปู3ตัว618 2ตัวบน53 71 69 06 93 2ตัวล่าง67 15
กันนี่
ปูว่าเบิ่งแล้วก็ฟ้าวไปซื้อ
เบิ่งซื่อๆบ่ได้เงินติครับปู่ว่า
ได้เบิ่งแล้ว
ได้แต่เบิ่ง
คันเบิ่งซื่อๆก็ได้แต่เบิ่งเนาะปู่
ได้แต่เบิ่ง
ต้องไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะปู่บอก
ผู้ใดเสียก็ได้เงินผู้ใดบ่เสียก็บ่ได้หรอก
ปู่ว่า
เลขกันว่ามันเลขคำนวณนี่เห็นว่ามันเลขฝันนี่เลขเบิ่งในหนังสือ
โอ้เลขในหนังสือเลขในตำราเนาะค่ะ ปู่บอกนะคะ
ถ้ามันถึงมันถึงตลอดปีมันนี่
ค่ะ
ถือเป็นปีเลย
คันเบิ่งซื่อๆก็ได้แต่เบิ่ง คันเบิ่งแล้วไปหยิบจับลอตเตอรี่ก็สิได้เงินนะปู่
หาเรียกเอาแล้วก็มีโศกเบิ่งแล้วบ่ถือใจวะ คือคนแหล่คนดำเนี่ยคือดำแท้คือแหล่แท้เนี่ยพวก <laughs> ดำเขาก็มีเงินด้วย เงินเนาะ
จ้าเลขออกวันที่2เด้อ
วันที่สอง
ค่ะ2 พฤษภาคม 2567นะคะ
ล่างเน้นไปที่36
บนเน้นไปที่7นะ
เท่านี้
เดือนหนึ่ง
แคนแคน
งวดที่ผ่านมาปูให้79บนออกล่างนะคะ แต่ว่าในนี่ถูกแน่แม่นบ่ปู ถูกในถูกแน่แน่แม่นบ่ปูในนี่
เดี๋ยวว่าไงมันก็ถือทั้งบนทั้งล่างมันเด้ เพราะว่าเลขเขียนไว้มัน298 097เนาะ
ตามนี้เนาะนะครับ สั่นๆซ้ำนี้ได้ FC นะครับ
จ้า
ต่องวดต่องวด